สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้าหนึ่งในทีมงาน700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้ปิดด่วนครับ ปิดด่วน 200 ครับ เยลโล่มุกทอง จากบ้านอาจารย์น้อยเลยนะครับ ชุดนี้เพราะว่าผมปิดประมูล outdoor มา ประมูลยกกะละมังเลยนะครับ ชุดนี้ได้มาหลายสิบคู่ครับ เยลโล่มุกทองเอามาแบ่งพิเศษ 200 ครับ ฟังไม่ผิดครับ เยลโล่มุกทอง เครื่องสวยๆเลยครับ หากเพื่อนๆชอบพิมพ์ปิด /Facebook นะครับ ปิดด่วน แชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะนะครับ ผมหาตัวเมียให้ไปทำอีก สบายๆเลยครับ สายเลือดมุกทองแท้ๆ เยลโล่ เอาไปทำเลยครับ 200 บาท พิเศษสุดๆ